สนใจทำธุรกิจร่วมกับเขา
ครับทำธุรกิจอะไรฮะ
เป็นตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์
ครับพูดต่อเลยครับ
เขาบอกว่าเขาทำตู้คอนเทนเนอร์ที่ ลาดกระบังเขามีธุรกิจการ renovate ตู้คอนเทนเนอร์ให้กับชาวต่างชาติ เพื่อที่จะไปทำรีสอร์ทที่พักต่างๆค่ะก็ดูมีความน่าเชื่อถืออยู่แต่ว่าด้วยตัวเราอ่ะไม่ได้เดินทางไปดูสถานที่จริงแต่ว่าตัวพี่เขาอ่ะก็ค่อนข้างที่จะมีเครดิตและมีความน่าเชื่อถือเราก็เลยทำการลงทุนกับพี่เขาไป
หลงเชื่อหรือยังไงฮะ
ในช่วงแรก ไม่ได้หลงเชื่อค่ะก็ลอง ลงทุนไปในจำนวนที่มันไม่ได้เม็ดเงินเยอะเพราะว่าเราก็ลองดูก่อนในช่วงแรกเป็นจำนวนเงินประมาณ 70,000 ได้คืนมาประมาณเกือบแสนค่ะ
ครับผม
ในช่วงเวลาที่แค่แป๊บเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีการลงทุนเพิ่มเติม แล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างจนช่วงหลังเนี่ย เขาก็เหมือนชักชวนว่าอยากจะให้ลงทุนในจำนวนที่เยอะขึ้นเพราะว่า มีการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่ามีนักลงทุนชาวต่างชาติมาเหมาตู้คอนเทนเนอร์เขามีการถ่ายรูปแล้วก็มีการเซ็นสัญญาเพื่อที่จะมากระตุ้นให้เรา โอนเงินให้เขาอีก
ครับ
เพิ่มเติมโดยซึ่งทางเราเนี่ยก็ตอนนั้นไม่ได้มีเงินสดค่ะแต่ว่ามีทรัพย์สินเป็นรถซุปเปอร์คาร์ นะคะ
สีอะไรยี่ห้ออะไรฮะ
เป็น Porsche Cayman T ค่ะสีเหลือง
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ ตอนนั้นเราก็เลยบอกว่าเราไม่มีเงินแต่เรามีรถ เราสามารถที่จะทำยังไงกับรถคันนี้ได้บ้างมันเป็นทรัพย์สินของเราที่
ครับ
เราซื้อสดมา
ครับ
นะคะแล้วก็เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองจัดไฟแนนซ์ดู แล้วปรากฏว่าไฟแนนซ์ก็คือไม่ผ่าน
ครับ
แต่เขาก็ไม่ยอมค่ะเขาก็ไปหาคนที่รับจำนำซึ่งคนที่รับจำนำเนี่ยมาจากทางเขา ดันเป็นคนที่มีโปรไฟล์น่าเชื่อถือด้วย
ครับ
เราพูดชื่อได้ไหมอ่ะ ก็พูดได้แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
เอา เอาครับ
ก็คนแรกที่ไปจำนำนะคะก็เป็นเจ้าของ อินเดียนมอเตอร์ค่ะชื่อคุณเบนซ์ เราเห็นโปรไฟล์ก็คือน่าเชื่อถือแล้วเราคิดว่ารถเราอ่ะไม่น่าจะไปอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรพี่คิง กับ เต็นท์ที่มันไม่ใช่คนรับจำนำจริงๆอ่ะ เราก็กลัวรถเราหลุดนึกออกไหมคะแล้วด้วยความที่มันเป็นอินเดียนมอเตอร์อ่ะมันมีความน่าเชื่อถือ
กลัวแล้วเราหลุด น่าเชื่อถืออยู่แล้ว
เราก็เลยโอเคขึ้นสไลด์ไปเลยเพราะว่าด้วยที่ดิวกันตกลงกันกับพี่เขาอะค่ะคือเขาขอเวลา3
ครับผม
เดือนแล้วเขาจะคืนให้แล้วก็เลยโอเคช่วงนี้เราไม่ได้ใช้รถอยู่แล้วเราก็เลยแทนที่จะจอดอยู่บ้านอะเดี๋ยวเอาไป จำนำทำทุนดีกว่า อะไรประมาณนี้ซึ่งเราไม่ได้ให้เขา